สวัสดีครับ ตัวคลิปนี้จะเป็นตัวสอนการลงทะเบียนผ่านระบบนะครับ การคีย์ออเดอร์นั่นเองนะครับ ให้มาที่ shop.packhai.com/login ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ส่วน ID และ Password ผมจะส่งให้ของแต่ละบุคคลเป็นส่วนตัวเฉพาะตัวไปนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เวลาเข้ามานะครับ ให้สังเกตข้อมูลตรงนี้นะครับ มันอาจจะมีแถบเยอะกว่านี้ แต่ให้เข้ามาที่ออเดอร์นะครับ เข้ามาออเดอร์เสร็จแล้วกดสร้างออเดอร์ใหม่หรือกดปุ่มบวกสีแดงตรงนี้ได้ ลักษณะห้องที่จะใช้ในการส่งออเดอร์จะเป็นห้องลายกลุ่มแบบนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างกัน โอเค อย่างเช่นออเดอร์นี้นะครับ เขาจะมีเรียงลำดับเลขที่ไว้ให้ว่าเลขที่ออเดอร์อะไร เป็นแบบ EMS หรือเป็นแบบ COD นะครับ กรณีนี้เป็นแบบ EMS แล้วก็สินค้านะครับ จะเห็นว่าเป็นชื่อว่าน 3 กล่อง เรามาเลือกสินค้าตรงนี้ได้เลยครับ กดบวกขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีว่านร้อยชาย 3 อยู่เห็นไหม ให้กดขึ้นมาครับ เพิ่มสินค้า ตรงนี้ราคาสินค้าไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะระบุออโต้ไว้ให้ แต่ถ้ามันไม่มีให้ใส่ราคาตามที่เขาระบุตรงนี้นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วให้ดูนะครับ ออเดอร์นี้เป็น EMS เมื่อเป็น EMS สิ่งที่เราควรทำก็คือ ให้เลือกเป็นรูปแบบชำระเงินแล้ว เมื่อกดคลิกที่ชำระเงินแล้ว มันจะมีแถบสีเขียวขึ้นมานะครับ เพิ่มรายการแจ้งชำระเงินให้เราแนบสลิปตรงนี้นะครับ เข้าบัญชีไหนมันจะมีอยู่บัญชีเดียวให้กดไปเลยนะครับ ปุ๊บเสร็จปุ๊บแนบสลิป ในกรณีที่บัญชีอาจจะมีบัญชีเพิ่มเติมให้ดูสลิปนะครับ แล้วก็ดูเลขท้ายให้ดีๆว่าถูกต้องไหมนะครับ ธนาคารอะไรถูกต้องไหม มันมีผลสำคัญนะครับ อ่ะทีนี้ขั้นต่อไปแนบสลิปครับ ให้กดที่แถบ มันจะเด้งเข้าคอมเรานะครับ อันนี้เป็นสลิปที่ผมกดเซฟลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดแนบสลิปได้เลย ยอดโอนใส่ไปให้ถูกต้อง 380 บาท วันที่โอน เนื่องจากอันนี้เป็นตัวอย่างจะเป็นอันเก่านะครับ 14 พฤษภาคม ปี 2 ปีที่แล้วนะครับ อ่ะผมก็จะทำให้ถูกต้องเลยเนาะ อ่ะปีที่แล้วนะครับ กุมภามีนาเมษาพฤษภา พฤษภานะครับ วันที่เท่าไหร่ วันที่ 14 ออเดอร์ 15 15 นะครับ สำคัญว่าต้องลงเวลาให้ถูกต้องเพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้เช็คสลิปได้ถูกต้องนะครับ เพิ่มรายการเพิ่มรายการเราก็จะเห็นว่าสลิปเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ทวนดูอีกทีนึงว่าสร้างถูกไหมถ้าสร้างไม่ถูกกดลบแล้วเพิ่มใหม่ได้ อันนี้เป็นกรณีชำระเงินแล้วนะครับ ถ้า COD ง่ายมากครับ ให้เรากด คำว่า COD พอ COD ปุ๊บมันจะมียอดที่เราใส่ไว้ข้างบนเนี่ยเด้งมาเลยให้เช็คดูว่ายอดที่เขาเก็บ COD กับยอดตรงนี้ตรงหรือไม่ ถ้าตรงโอเคให้กด COD แล้วก็ข้ามไปขั้นต่อไปครับแต่ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์เก็บ ที่เขาลูกค้าโอนมาแล้วนะครับข้อมูลหายไปแล้วเห็นไหมพอเราสับไปสับมา ทำการเพิ่มใหม่ครับ15เนาะ เช็คเรียบร้อยกดดำเนินรายการ เสร็จแล้วเรียบร้อยเขาจะระบุช่องทางมาให้เลยนะครับว่าช่องทางการขายคือช่องไหนอันนี้บอกว่าเป็น Facebook แล้วเขาจะมีชื่อ Facebook ลูกค้ามาให้ด้วยให้ Copy ชื่อ Facebook ลูกค้ามาใส่ในช่อง Facebook นะครับ หลังจากนั้นให้เรา Copy ชื่อลูกค้าครับ Copy ชื่อลูกค้ามาใส่ในช่องชื่อนะครับ หอพัก หมู่2เห็นไหม Copy ถึงหมู่2นะครับ มาใส่ที่ที่อยู่ แล้วตรงนี้ เบอร์โทรนะครับให้เช็คดูว่าเบอร์โทรครบด้วยไหม ไม่ครบต้องรีบแจ้งในห้องเลยนะครับ อันนี้เป็นระยอง มาบยางพรอำเภอปลวกแดงนะครับจังหวัดระยอง ให้ใส่ 21140 ตรงช่องนี้นะครับแล้วเลือกตำบล อำเภอให้ถูกต้องเรียบร้อยครับถูกต้องทั้งหมดแล้วนะครับจะเห็นว่ามันสามารถใส่ง่ายๆแบบนี้ได้เลยทีนี้เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นด้วยครับผม สมมุติอันนี้ผมเลือกเป็นกรุงเทพก่อนนะ เลือกเป็นอะไรก็ได้ เราสามารถ Copy แบบนี้นะครับแล้วก็กดวางเข้าไปในช่องที่อยู่เพื่อให้เขาแยกที่อยู่ออโต้ได้ นี่เห็นไหมครับ หอพักบุษบาถูกต้องนางสาวสุดารัตน์นิลเขตถูกต้องเบอร์โทรที่เขาให้มาถูกต้องไหมถูกต้อง มาบยางพรปลวกแดงถูกต้องนะครับ ให้ดูเรื่อง space bar หรือเรื่องอะไรงี้ให้ดีๆด้วยนะครับ ให้เว้นช่องให้ถูกต้องเมื่อเลือกเสร็จแล้ว ก็ให้ตรวจเช็คตรวจทานอีกทีว่าถูกต้องไหมที่สำคัญนะครับผมอยากให้ย้อนกลับไป recheck นิดนึงว่า พวก COD หรือว่า เก็บเงินปลายทางหรือชำระเงินแล้วเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าตรงนี้สำคัญมากนะครับมันจะตรงกับกฎข้อ4ของเราอยากให้ recheck ให้ดีๆเพื่อให้แน่ใจ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีช่องพนักงานขายก็คือแอดมินที่ขาย ตอนนี้จะมีไลน์อยู่ 2 ห้องนะครับ ผมจะให้การล็อกอินเป็น 2 ID ก็คือห้องแอดมินกี้กับห้องแอดมินไก่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นของห้องแอดมินกี้ผมก็จะให้เข้าล็อกอินของ ID แอดมินกี้เพื่อให้ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลามันเลือกปุ๊บ มันจะอยู่ที่ชื่อแอดมินกี้ไปเลยนะครับ เอกสารตรงนี้ไม่ต้องกดเพิ่มอะไรครับ เมื่อเพิ่มออเดอร์เสร็จแล้ว ให้กดปุ่มสีแดงนี้ครับ หลังจากเพิ่มออเดอร์ได้แล้วนะครับ เราจะได้เลข PA ซึ่งเป็นเลขออเดอร์ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ให้เราทำคือ Copy เลข PA ครับผม แล้วใส่ข้อมูลในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของออเดอร์ 13 ใช่ไหมครับ ให้ใส่เลข 13 วางเลข PA นะครับ และ Copy ชื่อลูกค้ามาวางไว้ครับ เพื่อที่จะได้ว่าลูกค้าเขาจะเห็นได้เลยว่าออเดอร์นี้มาจากใครเลขอะไรลูกค้าก็จะสามารถเช็คได้ครับ ในกรณีที่เช็คแบบนี้จะทำให้ง่ายกับลูกค้าครับ ผมขอเสริมนิดนึงออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ 13 ใช่ไหมครับ ก่อนออเดอร์ที่ 13 ให้ใส่ 01 หรือวันที่นั้นเข้าไปด้วย เป็นแบบนี้ครับ ให้เราค้างแบบนี้ไว้ในแชท เสร็จแล้วเราก็ทำการลงเพิ่มใหม่ได้เลยนะครับ กด enter ไว้ แล้วก็เราก็เลือกออเดอร์เรามาดูออเดอร์ 14 เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกออเดอร์หนึ่งเนาะ ออเดอร์ 14 เป็นว่าร้อยชาย 1 กล่องนะครับ 179 อันนี้เป็นรูปแบบ COD ติ๊ก COD ได้เลยถูกต้องไม่ถูกต้องเรียบร้อยครับคุณณัฐยากิจฤทธิ์ Copy นะครับ วาง ตรวจสอบให้ดี ตำบลบึงสนาดเมืองนครสวรรค์ถูกต้อง ตรวจสอบอีกครั้ง COD 179 COD 179 ถูกต้อง กดเพิ่มออเดอร์ เพิ่มออเดอร์ได้เลขที่ PA มานะครับ 0 1 14 เลข PA แล้วก็ใส่คุณนาตยากินฤทธิ์เข้าไปแบบนี้ เมื่อเราทำครบถึงเลขอะไรนะครับ ให้เราทำในรูปแบบนี้นะครับ ว่าลงออเดอร์ไว้ถึงตรงไหนเราจะได้ไม่งงนะครับ แล้วเราก็กด enter ลงไปเลย เราก็จะได้ข้อความถึงตรงนี้นะครับ พอทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เท่ากับว่าจบงาน process ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะมีแบบทดสอบให้ทำนะครับ ก็คือให้ทำตามขั้นตอนเดียวกับผมนั่นเอง